BabyThreeV2 ตบมือ
สองค่ะ
ใช่ค่ะ น้องจะได้เรียกเพื่อน secret ออกมา
ได้ไหมใช่ไหม
ถ้าหากอยากรู้น่ารักจริงไหมไปแกะกันเลย ว้าว
แม่
สวัสดีนะคะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Suwapitchar.k คลิปนี้โค้ชซองมีของมาแกะค่ะทุกคน นั่นก็คือ Baby Three V2 ตบมือ จากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราแกะน้อง V1 ไป เรานั้นได้ตัว Secret นี่ เย้ตบมือ นี่นะคะตัว Secret ของเรา น้องยีราฟ จีราฟเรานะคะก็เลยเอาน้องมาทำเป็นตัวมงคล
ระหว่าง secret กับกล่องค่ะ
ใช่ค่ะ น้องจะได้เรียกเพื่อน secret ออกมา เรียกเพื่อน secret ออกมานะโอเคนะเรียกเพื่อน secret ออกมา
แล้ว V2 มีอะไรบ้างอะคะคุณซอง
V2 นะคะ มีตัวดังนี้เลย มีทั้งหมด 8 ตัวตัว secret 2 ตัวตอน V1 นะคะ จะมีตาทั้งหมด 2 แบบค่ะ เป็นแบบตาลูกแก้วกับตาขยับได้ค่ะ
แล้วกล่องนี้มีอะไรบ้าง
ตัวแรกนะคะ คือน้องกบกระต่ายเหมือนตัวหน้าภาพเลย แล้วก็น้องไก่ค่ะ น้องเสือ โคอาล่า คาบิบาร่า หมาชิบะ และก็น้องแมวสองหูสองสี
ว้าว
ตัวจากเวอร์ชัน2เนี่ยน่ารักทุกตัวเลยค่ะ ถ้าหากอยากรู้น่ารักจริงไหมไปแกะกันเลย แกะง่ายมากเลยแกะยากไหม
แมว นี่แหละ
ทิ้งขยะดีๆนะคะ เรานะคะจะใช้คัตเตอร์นะคะในการกรีด ใครไม่สะดวกใช้คัตเตอร์นะคะ ให้พ่อแม่ทำให้นะ หรือว่าไม่ก็แกะเทปเอง อย่าลืมนะใช้คัตเตอร์ระหว่างด้วย ว้าว อุ้ยทุกคนคะกล่องของน้องนะคะหูจะกลายขึ้นมาแบบนี้
นี่น่ารักเลยกล่องสุดเลย
น่ารักงั้นเรานะคะ จะเริ่มจากกล่องนี้เลยกล่องที่เราเอามาสาธิตให้ทุกคนดู
กล่องนี้แกะยากกว่ากล่องที่แล้วเองเนาะ
แกะนี้มันแกะยากมากเลยค่ะทุกคน
อ๋อ
นี่ โอ้ว้าว
เฮ้ยสภาพ
ถุงนะคะก็ไม่เหมือนกับตอนเวอร์ชัน1นะ
ชั้นหนึ่งเป็นยังไงนะคะ
เวอร์ชัน1นะคะ จะเหมือนกันทั้งข้างหน้าและข้างหลัง เอ้ย มันหูตรงสูง
กระต่ายเลยเหรอ
แน่นอน เอ๊ะ เอา เอ๊ะ เอ๊ะ ได้ตัวอะไร ได้ตัวอะไร ได้ตัวอะไร
ตัวแรกจะเป็น
ชัดเลยเพราะเราว่ากบ
ใช่เหรอ
มีมงกุฎ เอานะ หนึ่งนั่นกบนะคะเฮ้ยตาน้องมองซ้ายบนขวาบนล่างด้วยตาสีดำนะคะ
เออได้
น้องมองซ้ายขวาบนล่างได้ด้วย น้องเวอร์ชัน1นะคะ จะขยับได้แค่ซ้ายและขวา แต่ว่าบนกับล่างค่ะ จะขยับไม่ได้ติ
ว่า อืม แล้วเวอร์ชันนี้ล่ะคะ
เวอร์ชันนี้นะคะขยับได้360องศา
แต่เป็นวงกลมเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เออเจ๋งอ่ะ
เจ๋งอ่ะน้องน่ารักมากเลยน้องกบก็น่ารักมากข้างล่างข้างๆนะคะก็จะเป็นนี่ เป็นสายห้อยเหมือนกันเลยสีเขียวนี่นะคะข้างหน้า
อืม
แล้วนี่คือข้างหลังโอเคค่ะมาดูการ์ด ตัวต่อไปนะคะเราจะไปแกะตัวที่สองกันนั่นคือกล่องนี้ นี่
ตัวนี้จะเอาตัวไหน
ปิดปลาร้า
โอ้ย
ไปแล้ว นี่ มีความหนักใช้ได้
อะไรนะ
โอเค เป็นหู แต่ขยับไม่ได้เพราะว่าเสือ เอ้ยหมา ตาร้องไห้ ตาร้องไห้ทุกคนเราร้องไห้อะน้องหมานะคะน้องก็มีหางด้วย
น่ารัก
มาดูการ์ดกันการ์ดของน้องการ์ดของน้อง อุ้ยสีการ์ดไม่เหมือนกัน
อืม
นี่สีการ์ด เป็นรูปน้องนะ
อืม
นี่เหมือนกันไหม
น่ารักจัง
น่ารักอะ โอเค เก็บขยะก่อน เก็บขยะ น้องตัวนี้นะคะน่ารักมากเลยแต่ว่าจะได้ตัวคาบิบาร่าจะดีใจกว่านี้
อะ
ตัวคาบิบาร่าจะออกมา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 ตัวคาบิบาร่าจะ คามิคาปิคาปิคาปิ คาปิตรงมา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  คาปิตรงมาคาปิตรงมาคาปิตรง มา ปิบาร่าตรงมามันเหมือนไม่ใช่คาปิบาร่าเขามันไม่มีส้ม เอ้ยน้องแมวตาสองสีไอ้ตาน่ารักอ่ะ
หูหรือเปล่า
เอ้ยใช่น้องแมวหูสองสีน่ารักอ่ะ
เฮ้ยน่ารัก ได้ตัวไหนได้ตัวไหน
ไอ้ ตัวนี้ น่ารักอ่ะเป็นน้องแมวหูสองสี
ว้าว
และนี่นะคะคือ การ์ดตรงค่ะ
อุ้ยตัวนี้การ์ดตรงเป๊ะ
ตรงเป๊ะ
น่ารัก
น่ารักภาพรวมของน้อง แมวของสีมีหางนี่ค่ะหน้าของน้องและนี่นะคะก็เป็นโลโก้ของน้องนี่ค่ะโลโก้ของน้อง ทุกคนมีโลโก้แบบนี้หมดเลยนะ ตาน้องนะคะขยับได้360องศาเหมือนกันเลย น่ารักอ่ะเวลามันมองขึ้นข้างบนดูน่ารักมากเลย เป็นแมวกวักที่น่ารักอะ ตัวต่อไปกันเลยนะคะตัวที่สี่ ตัวที่สี่ คาปิบาร่าต้องมาแล้วแหละคาปิบาร่าต้องมาแล้วแหละหามา3กล่องแล้วยังไม่ได้คาปิบาร่าเลย คาปิบาร่าจงมาคาปิบาร่าจงมาคาปิบาร่าจงมาเพียง
ไปเลย
เฝ้ารอมานานแล้วไปแกะกันแล้วอ่ะ นี่แกะยาก ตืดเติด พร้อมนะแม่
พร้อมค่ะ
โอเคแกะ ได้ตัวได้ตัว ตืดตืดตืด ไก่ไก่น้องไก่ทุกคนเราได้น้องไก่แล้ว นี่น้องไก่นี่นะคะน้องไก่เนาะหน้าตาของน้องนะคะน้องจะเป็นหน้าตาร้องไห้นะคะตรงนี้จะเขียนคำว่ากู๊ด ส่วนการ์ดของน้องนะคะ การ์ดตรงปก นี่
อืม
น่ารักนี่นะคะน้องมีปีกด้วย ก็จะมีหางนะคะ ตึ๊บโอเคตัวต่อไปเลยนะคะ จึ๊บ ตอนนี้ค่ะเราแกะมาแล้ว4กล่องค่ะแล้วก็เหลืออีกประมาณ4กล่องนะคะกล่องนี้นะคะคือกล่องที่5นี่ ขอให้ได้คาบิบาร่าขอให้ได้คาบิบาร่าขอให้ได้คาบิบาร่ามาแกะกล่องต่อไปกันเลยนะคะขอให้ได้คาบิบาร่าแล้วขอให้ได้คาบิบาร่ามาแกะยากอีกแล้ว โอเคโอเค
บางกล่องก็แกะง่ายเนาะบางกล่องก็แกะยากเนาะ
ใช่บางกล่องแกะง่ายง่ายบางกล่องแกะยากยาก
ที่ห้าจะได้อะไรนะ
ขอให้ได้คาบิบาร่าขอให้ได้คาบิบาร่า
เลยดีกว่า
กระปิปลาร้าตรงมาเพียงทำนะแกะ จะได้ตัว
ตัวอะไรนะ
ไม่คุยยาวๆ เป็นน้องกระต่ายดำติดเลยอ่ะเนี่ยตัวหน้ากล่องนะคะทุกคนนี่นะคะน้องจะเป็นตาลูกแก้วและตรงแก้มนะคะเขียนเป็นรูปก้นหอย
น้องหน้าบึ้งด้วยอ่ะหน้าเหมือนครัวซองเลย
น้องตัวนี้นะคะฟันของน้องค่ะก็จะยาวๆหูสีชมพูและก็มีหางด้วย เป็นตาลูกแก้วนะคะขยับไม่ได้ แล้วก็มาดูการ์ดกันเลยค่ะ ในการนะคะกระต่ายน้องกระต่ายนะคะตาก็จะขยับได้และตรงแก้มจะเขียนคำว่ากู๊ดน่ารักค่ะ ตัวต่อไปกันเลยนะคะ ต่อไปเราจะไปดูตัวที่6กันค่ะ ไปค่ะไปตัวที่6กันเลยนะคะ นี่ตัวกล่องที่ตัวที่6ขอให้ได้คาบิบาร่าเถอะนะคาบิบาร่าจะไม่มาสักทีแกะกันเลย นี่นะคะถุงของน้องอุ๊ยตัวใหญ่ เฮ้ย
ใช่ไหม
เหมือนจะมีส้ม
งั้นเราไปดูดีกว่า
ไปกันไปดูกัน จะเป็น
แต่ใช่ไหม ใช่ไหมอ่ะ ใช่เหรอ
ทุกคนได้คาปิบาร่าน่ารักมากเลยทุกคนดูดิน้องส้มน่ารักอะตาก็กิ้งได้ด้วย
เอ้ยได้ตากลิ้งด้วย
ตากิ้งอะน่ารักอะ
หน้าตาน้องเป็นไงคะ
ตาน้องนะคะสามารถหมุนได้360องศาแบบนี้เหมือนกันหมด
อือหือโอ้เป็นยังไงอีกคะ
หน้าตาน้องนะคะก็จะน่ารักมากเลยนี่มีหนวดแมวนะคะแล้วก็มีปากแมว
น้องดูอารมณ์ดีเนาะ
นี่ค่ะหน้าน้องชัดๆนี่น้องส้ม น้องส้มส้มโอเคค่ะนี่คือตัวคาบิบาร่าที่โคซองอยากได้มาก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 เลยนะคะดีใจอยากได้2ตัวแล้วตัวที่เป้าหมายตัวเป้าหมายอยากได้นี่ค่ะการ์ดของน้อง ก็จะเป็นส้มข้างบนนะคะตรงปกมาเลยตาก็ตรงปกนี่ข้างบนนะคะก็จะเป็นรูปส้มและตรงนี้นะคะที่เขียนว่าคาบิบาร่า
Wow.
น่ารักอ่ะขนฟูฟูขนฟูกว่าตัวอื่นอีกอะต่อไปคือตัวที่7แล้วนะคะทุกคน secret จะออกหรือยังนะน้องหมีกับน้องโพนี่ ไปลุ้นกันเถอะค่ะว่าจะได้ secret ไหม อันนี้อยากได้ตัวโคอาล่าบาร์แล้วก็ตัว secret
เราไปดูกันดีกว่า
ไปดูกันดีกว่าจะได้ตัวอะไร มีหู
มีเขาไหม
ไม่มี
มาเร็ว
น้องเสือแน่นอน
แฟนแฟน
เอ้ยน้องเสืออาจารย์ตาขยับได้ด้วยน่ารักอ่ะน้องเสือจริงปะเนี่ยน้องเสือเป็นแมวเลย
แมวส้ม
ลายแมวลายแมวแมวส้มหางน้องนะคะก็จะน่ารักแบบนี้แล้วข้างบนนะคะคือแบบนี้
อืม
นี่นะคะเวลาอยากให้น้องเป็นเสือก็ให้นอนแบบนี้แล้วเวลาอยากให้เป็นคนนะคะก็ให้ตั้งแบบนี้ นี่นะคะตาเราก็ขยับได้เหมือนกัน นี่นะคะคือการ์ดของน้อง การ์ดตรงปกค่ะ การ์ดน้องน่ารักมากเลย ตัวที่7แล้วนะคะทุกคนต่อไปนะคะก็คือตัวที่8หรือว่าตัวสุดท้ายนั่นเอง กล่องนี้ จะโชคดีเหมือนตอน V1 หรือเปล่านะไปดูกันค่ะ ง่ายใจยากกว่าเดิม อยากได้ secret อ่ะอยากได้ secret ไม่ได้ดูไม่เห็น
พร้อมแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
หลับตาเพิ่มฟัง เอ้ย ได้ไหมใช่ไหม
จื้อ secret ลูกน้องกบนะคะสีเขียวสีเขียวนีออน
สวยอ่ะ
อันสวย น่ารักอ่ะตาเราขยับได้ด้วยทุกอย่างนะคะเหมือนกันยังเป็นสี
เหมือนกันเปี้ยเลย
เหมือนกันเลยแฝด
แต่ว่าตัว secret นี้จะเป็น secret ที่สี่เหรอคะ
ใช่ค่ะสีเขียวที่สีที่เหลือนะคะก็จะเหมือนกับตัวธรรมดาหมดเลย
สงสัยนะว่าอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวอะไรเนาะ
นี่นะคะ secret ที่เราได้นะคะคือตัวนี้ ว้าวน่ารัก นี่น่ารักตัวนี้น่ารักมากเลยทุกคนนี่ตอนนี้ที่บ้านเรานะคะมี
มันบอกว่า
secret 2ตัวแล้วสีเดียวกันเลยด้วยซ้ำไปอันนี้จะสีเขียวเขียวนีออนอันนี้จะสีเหลือง อันนี้นะคะคือ secret ของ V1 ค่ะและอันนี้คือ secret ของ V2 ทุกคนสุดยอดมากเลยอ่ะได้ secret มาทั้งหมด2เวอร์ชันแล้ว
เย้
เย้ ดีใจอ่ะ V3 ก็ได้เป็นแบบ secret
อ่ะยื่นมาอีก
และนี่นะคะคือการ์ดของน้อง ก็จะเป็นเขียวนีออนนะคะ นี่นะคะ secret ของเราวันนี้ และนี่นะคะคือ Baby TV 2 ของพวกเราทั้งหมดอุ้ย <laughs> ก็จะมีตัวธรรมดานะคะทั้งหมด7ตัวแล้วก็ตัว secret อีก1ตัว
สรุปได้ไหมคะว่าได้ตาแบบไหนมาเท่าไหร่บ้าง
สรุปวันนี้นะคะที่แกะ Baby TV 2ครัวซองได้ตากลิ้งได้ทั้งหมด5ตัวได้ตาลูกแก้ว1ตัวได้ตาร้องไห้2ตัวแล้วก็ได้ secret อีก1ตัวค่ะแต่ว่าตัวที่หายไปนะคะนั่นก็คือน้องโคอาล่ามาสแย่เสียดายจังเลยน้องไม่ได้มากับเราด้วยแย่ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมไปหาจุ่มกันนะคะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ช่องครัวซองด้วยนะ รักนะคะทุกคน บ๊ายบาย ว้าว